เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงมโนราของนักเรียนนักศึกษา หนึ่งร้อยเก้า คน จากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชมโนราหรือโนราเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านชั้นสูงของภาคใต้ ที่นิยมเล่นสืบทอดกันมายาวนานไม่น้อยกว่า สี่ร้อย ปี มีการผสมระหว่างการร้องการรำ บางครั้งมีการเล่นเป็นเรื่องราว และสะท้อนถึงความเชื่อและพิธีกรรม มีดนตรีเป็นลูกเล่นรับส่งตลอดการแสดง ผู้รำโนราสวมเครื่องแต่งกายที่ทำด้วยลูกปัดหลากสี มีสวมปีกหางคล้ายนก สวมเสื้อทรงสูงต่อเล็บยาวทำด้วยโลหะโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนโนรา ศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่สืบทอดกันมานาน และนิยมอย่างแพร่หลายในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย ให้เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ของมนุษยชาติเป็นระดับที่สาม จากนั้นเสด็จไปยังวิหารพระทรงม้าทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชวัดพระมหาธาตุวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชิ้นเอกชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารเดิมเรียกว่าวัดพระบรมธาตุแต่ชาวบ้านเรียกสั้นๆว่าวัดพระมหาธาตุมีองค์พระบรมธาตุเจดีย์ยอดทองคำประดิษฐานพระทันตธาตุเบื้องซ้ายหรือพระเขี้ยวแก้วและพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบันไดทางขึ้นลานประทักษิณขององค์พระมหาธาตุมีภาพปูนปั้นปิดทองเป็นภาพพุทธประวัติของเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบรรพชามีเท้าขัตตุคามและเท้ารามเทพเป็นรูปปั้นอยู่ขนาดประตูทางขึ้นลานประทักษิณเชื่อว่าเป็นผู้เฝ้าพิทักษ์องค์พระมหาธาตุซึ่งเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกาขนาดใหญ่ปลีย่อประดับแผ่นทองคำและอัญมณีหลากชนิดมีเจดีย์รายในเขตพุทธาวาสรอบองค์พระมหาธาตุหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าองค์โอกาสนี้เสด็จไปทอดพระเนตรวัตถุโบราณและพระพุทธรูปสำคัญณศรีธรรมราชพิพิธภัณฑสถานโดยที่วิหารเขียนจะแสดงเครื่องพุทธบูชาโบราณศิลปวัตถุที่พุทธศาสนิกชนนำมาถวายอาทิพระพุทธรูปทองคำต้นไม้เงินต้นไม้ทองและนานาเครื่องบูชาเครื่องถนิมพิมพาภรณ์และของใช้มีค่าโดยเฉพาะตู้พิเศษของสายสกุลณนครรวมทั้งเงินตราจากนานาประเทศปัจจุบันยังมีการถวายอย่างต่อเนื่องโดยมีระบบรับและทำทะเบียนอย่างรัดกุมส่วนวิหารโพลังกาประดิษฐานพระพุทธไสยญาติพระพุทธรูปโบราณศิลปวัตถุเครื่องบูชาพระบรมธาตุโดยเฉพาะพระพุทธรูปสกุลช่างนครศรีธรรมราชต้นไม้เงินต้นไม้ทองขนาดใหญ่เครื่องใช้ของเจ้าพระยานครพระพุทธรูปสมัยทวารวดีศรีวิชัยสุโขทัยและอยุธยาเทวรูปและศิลาจารึกโบราณปัจจุบันจังหวัดนครศรีธรรมราชได้นำส่งเอกสารให้กับยูเนสโกเพื่อพิจารณาให้วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกประเภทมรดกทางวัฒนธรรม เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีเสด็จไปยังหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดงานแสดงภูมิปัญญา ผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชนภาคใต้ ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้น โดยเป็นจุดดำเนินการที่สองต่อจากจังหวัดอุดรธานี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปะหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยของแต่ละจังหวัดและประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ผลงานอัตลักษณ์ศิลปะหัตถกรรมภูมิปัญญาไทย ของกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชน รวมทั้งเพิ่มช่องทางการตลาดในการจำหน่ายผ้าไทยผลิตภัณฑ์ผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชน เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้คนในชุมชนมีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยมีผู้ประกอบการจากจังหวัดกระบี่ ชุมพร ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ภูเก็ต ยะลา สงขลา และสตูล รวม สามสิบ กลุ่มจะแสดงผลงานที่น้อมนำแนวพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ไปพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยการใช้ผ้าย้อมสีจากธรรมชาติ รวมทั้งกลุ่มหัตถกรรมพื้นถิ่น และกลุ่มศิลปาชีพภาคใต้อาทิศูนย์ผ้าบาติกค่ายสิรินธรจังหวัดปัตตานี ที่นำลวดลายเรขาคณิต มาผสมผสานเข้ากับดอกไม้ประจำ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ และสัตว์พื้นถิ่น ให้มีความร่วมสมัย สามารถนำมาใช้ได้ง่ายกับทุกเพศทุกวัย โดยใช้สีย้อมจากธรรมชาติอย่างต้นคราม สายพันธุ์ปัตตานีผลิตเป็นสีย้อมผ้าบาติก ซึ่งเป็นการนำร่องโครงการบาติกโมเดลในการพัฒนาผ้าบาติกของจังหวัดปัตตานีนอกจากนี้มีผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นผ้าลายสิริวชิราภรณ์จากกลุ่มมีดีนาทับจังหวัดสงขลา งานย่านลิเผาของกลุ่มสตรีสหกรณ์จักสานย่านลิเผาบ้านนาเคียน จังหวัดนครศรีธรรมราช ผ้าทายกแบบดอกแบบขีดลายสีทองแป้นของพัทรดา ผ้าทอมือ ตำบลนาหมื่นศรี อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง งานหัตถกรรมและกระเป๋าสานเชือกกล้วย กลุ่มกอตานี จังหวัดสงขลา ผลิตภัณฑ์งานกระจูดกลุ่มกระจูดราตรี จังหวัดนครศรีธรรมราชภายในงานยังมีบูธของร้อยเมืองใต้ที่นำผลไม้อาหารและขนมต่างๆมาจัดแสดงให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น อาทิมะม่วงเบา ส้มโอ ลูกจาก ลูกหยี ปลากระบอกราส ตอดอง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ขึ้นชื่อของแต่ละจังหวัด โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงภาคใต้เฝ้าถวายการบ้าน ซึ่งได้พระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เมื่อครั้งเสด็จไปทอดพระเนตรนิทรรศการที่จังหวัดปัตตานี เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งเรื่องการใช้สีจากหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยมาปรับใช้ เพื่อให้ตอบโจทย์กับโลกปัจจุบัน อาทิ แผนกเครื่องปั้นดินเผาโปรดให้เพิ่มลวดลายผลไม้ ชุดสำหรับใส่ข้าวแช่ โปรดให้ทำฝาปิดและช้อนเพิ่ม ตะกร้าใส่ของโปรดให้เพิ่มสัตว์ต่างๆ ให้เกาะอยู่บนที่จับแผนกลิเผากันบ้านที่นำมาถวาย ทั้งกระเป๋ารูปทรงมังคุดตะกร้า ถอดลอยน้ำ ผลิตภัณฑ์มีความสวยงาม ทันสมัยมากขึ้น โปรดให้ทำชิ้นงานให้ชินมือเนื่องจากสมาชิกมีอายุมากขึ้น แผนกกระจูกกระเป๋า โปรดให้ทำขนาดที่หลากหลายให้เพิ่มลายปัก เช่นผลไม้รสเปรี้ยวหรือตัวอักษร และเปลี่ยนสีหูจับ รวมทั้งทดลองนำงานถักมาตกแต่งที่กระเป๋า ทั้งนี้โปรดให้ที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทย ผู้เชี่ยวชาญการย้อมสีธรรมชาติ นักวิชาการและนักออกแบบชั้นนำของประเทศ ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่ช่างทอผ้า ช่างจักสานและผู้ประกอบการ อาทิการต่อยอดผลิตภัณฑ์ผ้า และงานหัตถกรรมตามเทรนด์แฟชั่นร่วมสมัย การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาด และการสร้างแบรนด์ให้กับผลิตภัณฑ์ผ้า และงานหัตถกรรมสู่ตลาดสากล ในการนี้พระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ประเภทผ้าบาติกแก่ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยและผู้ชนะเลิศจากการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทรงออกแบบผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์เนื่องในโอกาสที่ทรงได้รับการถวายปริญญา ศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบพัตราภรณ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยประเภทผ้าบาติกลายที่หนึ่งประกอบด้วยลายดอกพุตาน ลายหัวใจดอกพุตาน ลายมยุรสิริ ลายม้าและลายขอเจ้าฟ้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนลายที่สองประกอบด้วยลายดอกพุตาน ลายหัวใจดอกพุตาน ลายช่อดอกพุตาน ลายมยุรสิริ ลายม้าและลายขอเจ้าฟ้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งลายพระราชทานลายที่สองนี้เพิ่มลายช่อดอกพุตานเป็นช่อลายที่ประกอบขึ้นด้วยดอกพุตานห้าดอก เรียงไล่ขนาดจากใหญ่ไปถึงดอกยอดในรูปทรงหยดน้ำทรงพุ่ม ซึ่งเป็นรูปทรงลายโบราณที่ปรากฏในภูมิภาคต่างๆหลากหลายอารยธรรม สันนิษฐานว่าแพร่กระจายจากเปอร์เซียผ่านเส้นทางสายไหม ทั้งทางบกและทางทะเล สู่ดินแดนเอเชียตะวันออกและเอเชียอาคเนย์มักใช้เป็นองค์ประกอบของลายต้นไม้แห่งชีวิตหรือ Tree of Life จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติจากหน่วยงานต่างๆที่จะแสดงเกี่ยวกับผ้ายก อาทิกลุ่มศิลปาชีพทอทอผ้ายกไหมเมืองนคร และกลุ่มสมาชิกศิลปาชีพปักผ้าแบบโบราณ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ดำเนินงานสนองพระราชสวนี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการจัดทำเครื่องแต่งกายเพื่อใช้ในการแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง การแสดงผ้าลายไทยอัตลักษณ์ภาคใต้ที่มีความงดงามโดดเด่น ทั้งผ้ายกนคร ผ้ายกนาหมื่นศรีจังหวัดตรัง และผ้ายกภูมิเรียงจังหวัดนครศรีจังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติชุมพร นำเสนอกระบวนการผลิตผ้าไหมที่ได้มาตรฐาน ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมไทยตรานกยูงพระราชทานสีทอง วิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราช ที่จัดแสดงงานช่างสลักช่างแกะช่างเขียนช่างรักช่างปั้น ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เครื่องถมและช่างสิบหมู่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนำเสนอการทอผ้ายกลายราชวัตรโคม ซึ่งเป็นที่นิยมแพร่หลายและเป็นทักษะความชำนาญของช่างทอในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนเสด็จกลับทอดพระเนตรการแสดงหนังตะลุงหนังวาทีทรัพย์สิน โดยนายวาทีทรัพย์สินทายาทศิลปินแห่งชาติ และลูกศิษย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ผู้สืบสานและถ่ายทอดภูมิปัญญาการแสดงหนังตะลุงของนายสุชาติทรัพย์สิน ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้านปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศ การประชันหนังตะลุงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในงานประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบ ติดต่อกัน สาม ปีซ้อน หนังตะลุงเป็นมรดกทางวัฒนธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ทางด้านศิลปะการแสดงของภาคใต้ ที่อนุรักษ์สืบสานต่อกันมายาวนานนับร้อยปี และสันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย